สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยอีกคันหนึ่งนะคะ กับเจ้า Navara Cab SL แต่คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวของเจ้า Nissan Navara นะคะ Cab SL จะมี 2 สีนะคะ ระหว่างสีขาวธรรมดากับสีขาวมุกนะคะ ซึ่งก็จะจอดอยู่ด้านนี้เป็นสีขาวธรรมดา แต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าสีขาวมุก Nissan จะบวกค่าสี 10,000 บาทค่ะ งั้นคันนี้เรามาพบกับ เจ้า Navara คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นของน้องมัดนะคะ น้องมัดจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ สายตรงคุยกับพี่นุ้ยใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะ จนน้องพร้อมน้องก็สายตรงเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา ชมกันเลยค่ะ กับรถน้องมัดกัน คันนี้น้องมัดออกแบบเองค่ะ ตั้งแต่กระจังหน้านะคะ อินเตอร์ล็อกสีดำด้านค่ะ มาตรฐานเลย ตัวหนังสือที่ให้ก็คือ Navara สีแดงมาพร้อมกับ ตัวโลโก้ Nissan สีแดงนะคะ ทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะคันไหน แต่ว่าพอดีช่วงนี้ของจะขาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ Nissan มอเตอร์ค่อนข้างที่จะ คือเขาปิด ด้วยเรื่องของปีใหม่ก็อาจจะสินค้าอาจจะยังไม่ครบนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะตามติดให้นะคะ แล้วก็มาด้านหน้ากันเลยค่ะ มาพบกับสีขาวนะคะ จะตัดสีดำจะดูเด่นมากเลยนะคะ คอไฟหน้าสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับแม็กยางคันนี้ น้องมัดก็เลือกเพราะว่าช่วงนี้แม็กยางของ Nissan ก็ค่อนข้างที่จะหายากอีกเพราะหนึ่งด้วยลายนะคะ ก็ยังมันขาดหลายลายเลย น้องมัดก็เลยมาสรุปที่ลายตัวนี้นะคะ ก็สวยสวยไปอีกหนึ่งแบบนะคะ คันนี้เป็นขอบ 18 ค่ะ 6 ก้านนะคะ ลายแม็ก แล้วก็ตัดด้วยขอบเบรกสีแดงนะคะ ตัดกับรถสีขาวจะดูเด่นมาก และคันนี้น้องมัดบอกเลยค่ะ ว่าขอคิ้วล้อเป็นโปร 4X นะคะ สีแดงนะคะ ตัดแดง มาพร้อมกับทุกคันค่ะ กระจกมองข้างตัดสติกเกอร์สีแดง มาพร้อมกับบันไดห้างสีดำนะคะ ตัดสีแดงทุกคันเลยจะเด่นขึ้น และที่สำคัญสีขาวคันนี้น้องมัดขอบอกว่าขอลายแบบคุณต้นนะคะ คุณต้นเป็นคนออกแบบขอลายนี้เลยนะคะ เรียบๆดูหรูค่ะสำหรับรถสีขาวนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือค่ะ กันรอยประตูนะคะ รถสีดำตัดรถสีขาวตัดสีดำจะดูเด่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบรถกันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Nissan นะคะ Pro 4X พร้อมกับกันชนท้ายห้างสีดำตัดกับรถสีขาวอย่างเด่นเลย สีขาวแต่งออกมาจะดูเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนสีดำจะดูแนวดุนะคะ มาพร้อมกับฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านพร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ แล้วก็กันสาดพร้อมช่องแคป คือแต่งออกไปจากพี่นุ้ยแล้วอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เพราะมัน full option แล้วจริงๆ เอาไปใช้งานได้เลยมาพร้อมกับบันไดข้างตัดสติกเกอร์สีแดงค่ะ จะให้เห็นว่าลายสติกเกอร์นะคะ เห็นเรียบๆหรูๆนะคะ ก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาพบกับภายในกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับภายในของเจ้า Navara Cab SL กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคันนี้น้องมัดบอกว่าขอเป็นเบาะหนังค่ะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็จะดูแลรักษาง่ายนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ เป็นละแนวสปอร์ตนะคะของ Navara เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่น touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ที่เห็นมีช่องวางแก้วด้านหน้านะคะ สะดวกสบาย มีที่เสียบชาร์จนะคะ มือถือ USB นะคะ มีสายต่อ แล้วก็ในช่องเก็บของนะคะ ด้านในของเจ้า Nissan นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องแคปกันค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ก็จะมีเบาะแคปนะคะ แล้วก็พนักพิงนะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็ Nissan ก็จะมีแอร์หลังนะคะ ทุกรุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับแคมเปญกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับแคมเปญของพี่นุ้ยนะคะสำหรับเจ้า Navara Cab SL คันนี้นะคะ ของพี่นุ้ยเลย แคมเปญก็จะมีตั้งแต่ดาวเริ่มต้น 39,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ทำงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชี มีสลิปคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีเครดิตผ่อนสินเชื่อที่ตรงนะคะ 1 ปีขึ้นไป แคมเปญนี้ผ่านง่ายๆ สบายๆ มาหลายคันมากเลยค่ะ อย่างน้องมัดก็เป็นพนักงานบริษัทผ่านแคมเปญสบายๆ แล้วก็ได้ของแถม Full Option อย่างที่เห็นเลยนะคะ หรืออยากจะใช้แคมเปญก็คือ อยากต้องการดาวสูง ผ่อนสั้น ผ่อนสบายสบาย หรือดอกเบี้ยถูก ก็สายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เบอร์พี่นุ้ย 0863289497 นะคะ หรือช่องทาง YouTube หรือเข้ามาทางเพจนะคะ Nissan ป้ายแดงโปรแรงที่สุด by พี่นุ้ยใจดี ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ พี่นุ้ยจาก Nissan SK ชัวร์บางบัวทองนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณจากใจทุกครั้งเลย ก็ไม่รู้จะมีคำพูดไหนนะคะ แต่ว่าขอขอบคุณจากใจจริงๆ ที่ลูกค้าทุกๆท่านเลย ที่แม้กระทั่งสายตรงเข้ามาขอคำแนะนำหรือยังไม่ออกรถขอปรึกษา พี่นุ้ยยินดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทั้ง 13 ท่านนะคะ ที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะ ให้พี่นุ้ยได้ดูแลนะคะ ในการออกรถทุกๆคัน และพี่นุ้ยขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วปีหน้านะคะ ปีหน้าเรามาพบกับแคมเปญใหม่ของ Nissan กันนะคะ ส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ